มิวทำไมใฝ่ต่ำแบบนี้อ่ะไหนบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารไง
ดูท่าทางแล้ว เขาจะหวังก่อเธอนะเนี่ยนิ้ง
จบถึงปริญญาตรีมาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะ
นิ้ง เบาๆ อายเขา
ฉันมีแฟนแบบนี้มันน่าอายยิ่งกว่า
นี่นิ้งคบคนที่ฐานะเหรอ
ใช่
เสียแรงที่เรารักเธอ
หูย น่ากินทั้งนั้นเลย เอาอะไรดีนิ้ง
เอาอันไหน
เอาเนื้อหมูสันคอให้ฉันด้วย เอาปลาหมึกด้วย
โอเค
อืม หุยอันนี้น่ากินน่ะ
อันไหน อันไหนอะ
ลูกชิ้นปลาหมึก เอาลูกชิ้นปลาหมึกละกัน โอเค
มีหยกด้วยนะ
มีหยกด้วย นี่มีเนื้อปลาดอลลี่ด้วยอ่ะ
เอาสั่งไม่ได้ นี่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  น่ากินปะ
กิน
เอาเลยเอาเลยโอเค
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะอืมน่ากินไปหมดเลยเนาะ
หืมอร่อยอ่ะ ลองสิ
ได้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  อืม อร่อยอ่ะ ดีไหม
อร่อยมากอ่ะ
ดูสิ
อืม จริงสิ เสาร์นี้ต้องส่งโปรเจกต์แล้วอ่ะ ทันไหม
น่าจะทันอยู่นะออม เดี๋ยววันนี้รีบกลับไปปั่นให้ อืม ออม วันบอกยังว่ามีพัสดุของเธอมาจากต่างประเทศนะ
บอกแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเอา
อะไรหรอมาจากต่างประเทศอะ
น่าจะเป็นน้ำหอมอ่ะ ฝากแฟนซื้อ
อืม แฟนเธออยู่ต่างประเทศเลยเหรอ
ไม่ พอดีแฟนฉันเป็นนักบินมันมีโปรอ่ะ ฉันก็เลยให้เขาจองแล้วก็ส่งมาให้
โหยโชคดีจังเลยอ่ะ มีแฟนเป็นนักบินด้วย
แล้วของเธออ่ะ แฟนทำอาชีพอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเพิ่งคบกันได้ไม่ถึงเดือนเลยนะ แต่เห็นว่าทำเกี่ยวกับอาหารหรือร้านอาหารเนี่ยแหละ
หุยธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกอาหารอ่ะ รวยมากเลยนะ แบบนี้เธอโชคดีแล้วนะนิ้ง
หรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ สั่งอาหารเถอะ
เอาหมูแบบเมื่อกี้เลยนะ
หมูแบบเมื่อกี้
ใช่
เอากุ้งเพิ่มไหม
เอาเอาเอาผักกาดด้วย
ได้
โอเค
รอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ มิว
นิ้ง
ใครเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็น
อืม แฟนเราเอง
หรอ ไหนบอกว่าแฟนทำธุรกิจร้านอาหารไง ทำไม มาเป็นเด็กเสิร์ฟได้ล่ะ
นิ้ง ดีใจไหมที่ได้เจอเรา
มิวทำไมไฟต่ำแบบนี้อ่ะไหนบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารไง
นิ้ง ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ทำไม นิ้งพูดผิดตรงไหน จบถึงปริญญาตรีมาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะ
หุยดูท่าทางแล้ว เขาจะหวังเกาะเธอนะเนี่ยนิ้ง
นิ้ง คนเราจะดูกันที่เปลือกนอก ไม่ว่าอาชีพอะไร ขอให้เป็นอาชีพสุจริต มันก็น่าภูมิใจทั้งนั้น
หรอ สำหรับนิ้ง นิ้งไม่อยากมีแฟนแบบนี้
เฮ้ย นิ้ง เบาๆ อายเขา
ไม่อายเหรอออม ฉันมีแฟนแบบนี้มันน่าอายยิ่งกว่า
นิ้ง นี่นิ้งคบคนที่ฐานะเหรอ
ใช่
เสียแรงที่เรารักเธอ
รักเหรอ ความรักมันกินไม่ได้หรอกนะ ลองใช้ความรักซื้ออาหารให้ฉันกินหน่อยสิ
นิ้ง
ขออนุญาตนะครับคุณจิรายุ
มีอะไร
พอดีมีลูกค้าจอดรถทับที่คุณจิรายุนะครับ
ก็จอดไปสิ ลูกค้ามีความสำคัญกับเรามาก
แต่คุณจิรายุเป็นถึงเจ้าของร้านเลยนะครับ
เจ้าของร้านแล้วทำไม
เจ้าของร้าน
เป็นถึงเจ้าของร้าน
อ้าวน้ำแข็งมาแล้วเหรอ อ้าว นั่นนิ้งนี่ เจนเดี๋ยว
ค่ะคุณจิรายุ
จะเอาไปเสิร์ฟตัวนู้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณจิรายุ
งั้นเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้เพื่อนผมเอง
ได้ค่ะ
ผมขอเอี้ยมด้วย
ค่ะ
ไม่เป็นไร วันนี้ผมไม่ได้เอารถมาจอดได้
ครับคุณจิรายุ
มิว ตัวเองเซอร์ไพรส์เขาก็ไม่บอก
ทำไมอ่ะรังเกียจเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น เราเป็นแฟนกัน เราจะรังเกียจได้ไง
ไม่ เราคงไม่ดีพอที่จะเป็นแฟนกับเธอหรอกนิ้ง โชคดีนะ
มิวไม่ มิวขอโทษ มิว ทำยังไงดีอะ
จำไว้นะครับ ถ้าคนเราคบกันด้วยใจ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร เราจะไม่รู้สึกรังเกียจหรืออายที่ได้คบกับเขา แต่ถ้าคบกันเพราะหวังแค่เงินทอง ความรักจะไม่มีทางราบรื่นอย่างแน่นอน แล้วเราก็จะไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริงนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน